สวัสดีค่ะ มิกจินค่ะ วันนี้ก็มาพบกับคลิปหัวข้อใหม่กันนะคะ ซึ่งก็ได้แก่ มิกิจิน Inner Talk ค่ะ หรือเรียกสั้นๆภาษาไทยว่าคุยกับมิกิจินนะคะ ซึ่งเราอยากทำเป็นแนวพอดแคสต์นั่งคุยกันสบายๆเกี่ยวกับหัวข้อที่เราอยากแชร์กับเพื่อนๆนะคะ ซึ่งหลักๆเนี่ยก็จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับพวก Inner World Inner Care นะคะ การดูแลแล้วก็เข้าใจโลกภายในจิตใจของพวกเราค่ะเราคิดว่าความสุขของเราเนี่ยเกิดจากตรงนี้นะคะ เราก็เลยอยากมาแชร์กับเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขเช่นกันนะคะ สำหรับรายได้คลิปซีรีส์นี้เราจะนำไปบริจาคให้กับที่ที่เขาต้องการความช่วยเหลือนะคะ ที่เราแพลนไว้เนี่ยก็จะมีสถานเด็กกำพร้าแล้วก็ผู้ประสบภัยผู้ยากไร้นะคะ รวมไปถึงน้องหมาน้องแมวสัตว์ต่างๆที่ป่วยหรือว่าถูกทิ้งนะคะ ก็จะนำไปบริจาคให้กับที่ต่างๆที่ต้องการความช่วยเหลือนะคะ ซึ่งถ้าเงินไม่พอเนี่ยเราก็จะนำรายได้ส่วนอื่นจากงานของเราเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยนะคะ ก็มาบอกไว้เนี่ยไม่ได้เพื่อที่จะมาอวดอ้างความดีใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ แต่ว่าจุดประสงค์ที่เราอยากบอกไว้เนี่ยก็เพราะว่าเราอยากขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมคลิปมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่ support เราตลอดเลย ทำให้เราเนี่ยสามารถทำเป้าหมายที่เราอยากทำในชีวิตได้นะคะ ก็คือการช่วยเหลือผู้อื่นนั่นเองค่ะ ก็เราเองก็ทำมาตลอดนะคะ แต่ว่าไม่ได้บอกในคลิปหรือว่าบอกที่ไหนเลย แต่ว่าคลิปซีรีส์นี้เนี่ยตั้งใจอยากจะทำร่วมกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็เลยมาแจ้งไว้ณที่นี้นะคะ เพื่อไม่ให้คลิปยาวจนเกินไป เดี๋ยวเรามาเริ่มคุยกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับหัวข้อแรกที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้เนี่ยก็คือเรื่องของ self love self esteem นะคะ หรือว่าการรักแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองค่ะแต่ก่อนเราเป็นคนที่ self esteem ต่ำมากๆเลยค่ะ ทำให้ไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่รักตัวเองนะคะ แล้วก็ไม่มีความสุขอย่างแท้จริงค่ะ แต่แล้วเราก็ได้เรียนรู้นะคะว่าการที่เราจะมีความสุขได้เนี่ย เราต้องมี self esteem หรือว่าเห็นคุณค่าในตัวเองก่อนนะคะ เมื่อเราเห็นคุณค่าในตัวเองเนี่ย เราก็จะรักตัวเองมากขึ้น แล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นค่ะก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่าคุณค่าของตัวเราเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำชมหรือว่าการยอมรับของคนอื่นเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ แต่ว่า ขึ้นอยู่กับตัวเราทั้งหมดค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นเพื่อนๆโดนคนอื่นว่าไม่สวยไม่เก่งไม่ดีพอหรืออะไรก็ตามที่เป็นด้านลบเนี่ย ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะโดนว่าอย่างนั้นก็ตาม แต่ว่าคุณค่าของเพื่อนๆน่ะไม่ได้ลดลงเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ คุณค่าของเพื่อนๆเนี่ยก็ยังคงมีเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงค่ะแต่ถ้าเพื่อนๆไม่รักแล้วก็ไม่เห็นคุณค่าในตัวเองเนี่ย เพื่อนๆก็จะคอยตามคำพูดของคนอื่นได้ง่ายๆนะคะ ในที่สุดเนี่ยเพื่อนๆก็จะเชื่อว่าตัวเองเนี่ยไม่สวยไม่เก่งพอไม่ดีพอนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยไม่ควรเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ เพราะว่าเราทุกคนเนี่ยล้วนมีคุณค่าในตัวเองนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยบางคนก็อาจจะรู้สึกว่ามันช่างยากเหลือเกินที่เราจะสามารถรักตัวเองได้อย่างแท้จริงโดยที่ไม่สนใจเสียงคนรอบข้างนะคะ วันนี้เราเลยจะมาแชร์สามความคิดที่เราคิดเป็นประจำนะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยยังคงรักแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองได้เสมอให้กับเพื่อนๆที่รักทุกคนนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือยอมรับตัวตนของตัวเองอย่างแท้จริงค่ะ การยอมรับในที่นี้เนี่ยหมายถึงยอมรับทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านลบด้านที่ไม่ดีหรือว่าด้านที่น่าอายของตัวเองด้วยค่ะ คือยอมรับว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนอย่างไรนะคะ แล้วก็ทำความเข้าใจค่ะ แม้ว่าจะไม่ตรงกับค่านิยมหรือว่าความคิดของคนอื่นก็ตามเนี่ยก็ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเพื่อนยอมรับตัวตนของตัวเองได้และคิดว่าตัวตนแบบนั้นน่ะดีอยู่แล้ว ก็ขอให้เพื่อนๆน่ะเป็นตัวของตัวเองต่อไปนะคะ ไม่มีเหตุผลอะไรที่เพื่อนๆจะต้องมากังขาหรือว่าสงสัยในตัวเองเลยนะคะ จงเป็นตัวของตัวเองต่อไปแล้วก็ภาคภูมิใจในตัวเองให้มากๆนะคะ ส่วนตรงไหนที่เพื่อนๆไม่ชอบของตัวเองแล้วรู้สึกอยากเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็ขอให้ยึดหลักว่าเราอยากเปลี่ยนแปลงเพื่อตัวเองไม่ใช่เพื่อคนอื่นนะคะ มีบางทีที่เราอาจไม่รู้ตัวแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคนอื่น ทั้งๆที่ตัวเราเองเนี่ยไม่ได้อยากเปลี่ยนแปลงด้วยซ้ำนะคะ ซึ่งแบบนั้นเนี่ยไม่ดีเลยค่ะ เช่นสมมติว่ามีคนรอบตัวมาบอกเพื่อนๆว่าโตเป็นผู้ใหญ่แล้วทำไมยังแต่งตัวเหมือนเด็กๆอยู่ได้ ทำไมยังชอบใช้ของเหมือนเด็กๆอยู่ได้ ควรที่จะทำตัวให้เหมาะสมกับอายุมากขึ้น หรืออย่างคนที่แบบชอบแต่งตัวเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าคนอื่นมาบอกว่าเป็นผู้หญิงทำไมไม่แต่งตัวหวานๆใส่กระโปรง หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะชอบแต่งตัวหวานๆ แต่ก็มีคนมาบอกว่าทำไมไม่แต่งตัวแบบว่าให้มันดูทะมัดทะแมงมาก มาแต่งตัวแบบหวานๆ แบบแบ๊วๆทำไมอะไรเงี้ย ก็มีแบบหลายความคิดเห็นมากๆที่บางทีเนี่ยมันไม่ได้ตรงกับความชอบของเรา แต่เราก็รับมาใส่ใจกันใช่ไหมคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยไม่ผิดนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆอยากเปลี่ยนเพื่อตัวเองค่ะ เช่นเพื่อนๆอาจจะเลิกชอบแล้วอยากเปลี่ยนสไตล์บ้างอะไรอย่างเงี้ย เป็นการเปลี่ยนเพื่อตัวเอง เปลี่ยนจากความรู้สึกตัวเอง เป็นการตัดสินใจของตัวเองแบบเนี้ยคือดีค่ะ แต่ถ้าเพื่อนเปลี่ยนตัวเองเพื่อคนอื่นนะคะ เพราะว่าคนอื่นเนี่ยบอกมาว่าไม่ควรทำแบบนี้ ควรทำแบบนี้ดีกว่า แล้วเราก็ไปทำตามเขาเนี่ย การเปลี่ยนตัวเองเพื่อคนอื่นแบบนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่นะคะ มันก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องของการไม่ยอมรับตัวตนที่แท้จริงของตัวเองนั่นเองค่ะ มันอาจฟังดูเป็นเรื่องเล็กๆนะคะ แต่ก็แสดงให้เห็นว่าเพื่อนๆฟังเสียงของคนอื่นมากจนเกินไป แล้วก็กำลังเอาค่านิยมแล้วก็ความคิดของคนอื่นเนี่ยมาเป็นมาตรฐานในการวัดคุณค่าของตัวเองอยู่ค่ะ ว่าถ้าเราเนี่ยไม่เป็นไปตามที่เขาบอกหรือตามที่พวกเขาคิดเนี่ยเราจะแปลกไม่ดีแล้วก็ไม่เข้าพวกนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยไม่ควรเป็นแบบนั้นเลยค่ะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเป็นคนแบบไหนจะชอบอะไรก็ตามนะคะ ถ้าสิ่งนั้นเนี่ยมันไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อน แล้วเพื่อนๆทำแล้วมีความสุขเนี่ยก็จงมั่นใจได้เลยนะคะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีค่ะ ขอให้เพื่อนเนี่ยยอมรับในตัวตนของตัวเองทั้งหมดนะคะ แล้วก็โอบกอดมันไว้ด้วยความรักและความเข้าใจนะคะ คนที่จะมาตัดสินคุณค่าของเราได้อย่างแท้จริงเนี่ยมีเพียงแค่ตัวเราเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าตรงไหนที่เพื่อนๆรู้สึกว่าไม่ดีอยากเปลี่ยนแปลงของตัวเองเนี่ยก็ควรจะทำเพื่อตัวเองไม่ใช่เพื่อให้คนอื่นยอมรับนะคะ พอถ้าเพื่อนคอยทำทุกอย่างเพื่อให้คนอื่นยอมรับเนี่ยเพื่อนๆก็จะเหนื่อยไปตลอดทั้งชีวิตเลยค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆได้ยกอำนาจการตัดสินคุณค่าของตัวเองให้กับคนอื่นไปแล้วนะคะ เพื่อนๆจะมีความสุขได้ก็ต่อเมื่อมีคนมายอมรับมาชอบมาชมเท่านั้น ถ้าหากคนอื่นไม่มายอมรับไม่มาชอบไม่มาชมเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆก็จะไม่สามารถมีความสุขได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นอย่ายกอำนาจการตัดสินคุณค่าของตัวเองให้กับคนอื่นนะคะ เพราะว่าอำนาจนั้นเนี่ยเป็นของเพื่อนๆค่ะ ต่อไปข้อที่สองก็คืออย่ากลัวที่จะโดนเกลียดค่ะ หลักๆที่คนเราแคร์คำพูดแล้วก็ความคิดของคนอื่นเนี่ยก็เพราะว่าพวกเรากลัวที่จะโดนเกลียดค่ะ แน่นอนว่าใครๆเนี่ยก็อยากเป็นที่รักนะคะ เราเองก็เช่นกันค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราไม่กลัวโดนเกลียดแล้วค่ะ ถ้าหากมีคนมาว่ามาตำหนิเรานะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยเราจะรับฟังเขาก่อนค่ะ รับฟังแบบไม่มีอคติใดๆเลยนะคะ จะฟังก่อนว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันจริงไหม เราควรที่จะปรับปรุงจริงไหม เราผิดจริงไหม ไม่ดีจริงไหมนะคะ ก็จะรับฟังก่อนเลย ถ้าหากเราไม่ดีจริงๆ ควรที่จะปรับปรุงเนี่ยเราก็จะนำไปปรับปรุงตัวเองตามที่เขาบอกนะคะ เพราะว่าการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยค่ะ แต่บางทีเนี่ยก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะหวังดีกับเราถูกต้องไหมคะ บางคนเนี่ยเขาก็อาจจะแบบตั้งใจที่จะทำร้ายความรู้สึกเรา ต้องการทำให้เราเสียใจ แล้วก็ พูดคำพูดที่เป็น hate speech มาเนี่ยคำพูดแบบนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องรับมาเพื่อบั่นทอนความรู้สึกของตัวเองเลยนะคะ บางทีคนนั้นเนี่ยเขาอาจจะเจอเรื่องร้ายๆมาเยอะ แล้วก็ทำให้เขากลายเป็นแบบนั้น หรือเขาอาจจะมีปัญหาหรือว่ามีความรู้สึกอะไรที่เขาจัดการกับตัวเองไม่ได้นะคะ แล้วก็เอามาลงใส่เราเป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาของเรา แต่ว่าเป็นปัญหาของเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็แค่ทำความเข้าใจว่าอืมก็มีคนที่คิดแบบนี้ด้วยเนาะ แต่ว่าก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเอามาทำลายความรู้สึกของตัวเองนะคะ เราคิดว่าคนที่เขารักแล้วก็หวังดีต่อเราเนี่ย เขาจะไม่มาทำร้ายเราแบบนี้แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือซะว่าได้เป็นการคัดคนออกไปนะคะ ดีออกนะคะ แบบได้คัดคนที่เขาไม่ได้รักหรือว่าหวังดีกับเราออกไปดีมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแทนที่จะแคร์คนแบบนี้เนี่ย สู้เอาเวลาไปแคร์คนที่เขารักแล้วก็หวังดีต่อเราดีกว่านะคะ เพราะเวลาในชีวิตคนเราเนี่ยมีจำกัดมากๆค่ะ เราเคยเฉียดตายมาก่อนครั้งหนึ่งเลยเข้าใจเรื่องนี้ดีมากๆเลยค่ะ เราจะไม่ใช้เวลากับเรื่องแบบนี้อีกแล้วนะคะ เราจะเอาเวลาที่มีค่าของเราเนี่ยไปใช้กับคนที่เขารักแล้วก็หวังดีกับเราจริงๆมากกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าคนที่เขารักแล้วก็หวังดีกับเราจริงๆเนี่ย ไม่ว่ายังไงเขาก็พร้อมเข้าใจแล้วก็พร้อม support เราแน่นอนค่ะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ ก็คือเรามีเพียงคนเดียวในโลกใบนี้ค่ะ เวลาที่เพื่อนๆรู้สึกเกลียดตัวเอง หรือว่ารู้สึกกังขาสงสัยในตัวเองเนี่ย อยากให้ลองนึกถึงประโยคนี้ดูนะคะ ในโลกใบนี้เนี่ยมีคนจำนวนมากมายมหาศาล แต่ว่ามีเพียงเราคนเดียวที่หน้าตาแบบนี้ รูปร่างแบบนี้ มีความคิดแบบนี้ มีความชอบแบบนี้ มีเอกลักษณ์แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆมีเพียงคนเดียวในโลกใบนี้นะคะ เป็นสิ่งล้ำค่ามากๆ ไม่สามารถมีอะไรมาทดแทนได้ค่ะ อย่าได้สงสัยในคุณค่าของตัวเองอีกต่อไปเลยนะคะเราเข้าใจมากๆค่ะว่ามันอาจเป็นเรื่องยากสำหรับหลายๆคนในการเปลี่ยนแปลงตัวเองเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าเราเองก็เคยเป็นคนที่ self esteem ต่ำ แล้วก็ไม่มีความมั่นใจไม่รักตัวเองมาก่อนนะคะ แต่ว่าการที่เราเปลี่ยนความคิดเนี่ยยอมรับในตัวตนของตัวเอง ไม่กลัวที่จะโดนเกลียด แล้วก็รู้ว่าตัวเราเนี่ยมีเพียงคนเดียวในโลกใบนี้นะคะ จะช่วยทำให้เราเนี่ยรักตัวเองได้มากยิ่งขึ้นค่ะการรักแล้วก็เห็นคุณค่าของตัวเองจะทำให้เพื่อนเนี่ยพบกับความสัมพันธ์ที่ดีด้วยนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆจะรู้ว่าตัวเองเนี่ยคู่ควรหรือว่าไม่คู่ควรกับความสัมพันธ์นั้นๆค่ะ เราหวังว่าเพื่อนๆจะรักตัวเองกันมากยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อรักตัวเองแล้วเนี่ยก็อย่าลืมมอบความรักให้กับคนอื่นด้วยนะคะ ไม่เห็นแก่ตัวรู้จักแบ่งปัน โลกของเราจะได้น่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับคลิปในวันนี้น่าจะยาวมากๆแล้ว เราก็ขอจบคลิปไว้เพียงประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าเพื่อนมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถมาแชร์แล้วก็มาเล่าให้ฟังกันได้นะคะ แล้วก็สำหรับคลิปซีรีส์ Inner Talk เนี่ยเราจะทำออกมาอีกเรื่อยๆนะคะ ยังไงฝากติดตามต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เราก็ขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ไปพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย